สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2565 นะครับ สภาพตลาดโดยรวมก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับ ดาวโจนส์ก็ลบไปรุนแรงนะครับ 500 กว่าจุดนะครับ ส่วน SET ไทยนั้นก็ลงเล็กๆน้อยๆนะครับ แดงเล็กน้อยก็คือลงไป 2 จุด
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
898 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,630 จุดนะครับ ก็ดูราคาต่างๆทั่วไปนะครับ ก็ดูที่ค่าน้ำมันนะครับ ก็มีสีเขียวขึ้นมาบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ายังคงต่ำกว่า 100 ดอลลาร์นะครับ เราเอา 100 ดอลลาร์เป็นตัวตั้งกั้นสูงสุดของเขานะครับ เช่นเดียวกับราคาทองคำนะครับ เราก็ตั้งไว้ที่ 1,800 ตอนนี้ราคาก็ น่าอยู่ที่ประมาณ 1,663 จุดนะครับ ลบไป 9 จุดนะครับ ราคาทองก็ ลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสังเกตว่าราคาต่างๆ นั้นร่วงลงมานะครับ แม้กระทั่งบิตคอยน์ก็ยังคงร่วงนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่นั้นก็เก็งกัน อยู่ที่ภาวะเงินเฟ้อนะครับ โดย ล่าสุดเฟดก็มีการประกาศนะครับขึ้นดอกเบี้ย 0.75% นะครับตามคาดนะครับนี่นะครับเฟดนะครับขึ้นเมื่อแนวโน้มต่างๆ เป็นจังหวะ sideway down นะครับแล้วก็แต่ว่าประเด็นของค่าเงิน กับ USD นะครับก็คือดอลลาร์กับค่าเงินบาทไทยนั้นก็ ยังคง sideway ไปทาง 73 บาทไอ้37 บาทนะครับขออภัยนะครับใน sideway ไป 37.365 บาทต่อดอลลาร์นะครับยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ หลังจากเช้านี้ก็จะมีการ มีข่าวต่างๆนานาของทางรักษาการนายกก็ประกาศบอกว่า ธนาคารควรจะรักษาระดับนะครับของราคาของค่าเงินบาทก็น่าจะไปแทรกแซง อันนี้เราก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในการ ที่ท่านรองนายกกำชับนะครับธนาคารต่างประเทศให้ธนาคารภายในประเทศให้จัดการนะครับ เราก็อาจจะมีนโยบายค่าเงินบาทเข้ามานะครับแต่ตอนนี้มันก็คือยังอยู่ที่ 37 บาท เอาเราเข้ามาที่ดูการสแกนหุ้นของเรานะครับสำหรับ Channel นี้เราก็จะอยู่ที่การสแกนหุ้นเป็นสำคัญนะครับก็เข้ามาดูนะครับจังหวะของการสแกนหุ้นวันนี้เราก็ได้ราคาแตกต่างกันขึ้นมานะครับตัวแรกก็จะเป็น SGF นะครับ SGF นะครับหุ้น SGF นี้เป็นจังหวะใดนะครับเราก็จะมาดูไล่เรียงไปทีละขั้นตอนนะครับที่เราจะมีการพยากรณ์หรือว่าจัดการหรือว่าดาวกลุ่มดาวสุ่มล่วงหน้านะครับเราก็ใส่ indicator ที่เรียกว่า Bollinger Band เข้ามาก็จะเห็นจังหวะว่า Bollinger Band นั้นเป็นจังหวะยังอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็อยู่เลยกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ต่อ แล้วก็ มี volume เข้านะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นMACD นั้นอยู่เหนือสัญญาณด้วยนะครับ ราคาก็ค่อยๆ จะพุ่งกลับขึ้นไปแล้วถ้าเกิดดูแนวโน้มภาพใหญ่โดยรวมจะเป็นยังไงเราก็ใส่ linear regression เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น พุ่งขึ้นมาทำกำไรสูงสุด แล้วก็เป็นจุดสูงสุดของ linear regression เพราะฉะนั้นจังหวะถัดมาเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ โดยที่แน่นอนว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ มันจะต้องสุดท้ายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันลงต่ำสุดนะครับ มันก็จะขึ้นไปสูงสุด เมื่อขึ้นไปสูงสุดเสร็จมันก็ต้อง sideway ลงมาต่ำสุดตามกรอบราคานะครับ เป็นจังหวะการขึ้นการลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดท่านเป็น day trade ก็จะทำกำไรได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือตรงนี้แล้วก็ระหว่างตรงนี้ถึงจุดสูงสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนทำกำไรระยะเป็นช่วงๆนะครับ ท่านก็ เทขายตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มารอซื้อตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อเก็งกำไรให้มันสวิงกลับขึ้นไป เพราะอะไรครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ราคานะครับ เมื่อราคานะครับกับเวลาเป็นเส้นกราฟ infinity ไปทางด้านขวามือนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression สูงสุดต่ำสุดนะครับ เมื่อราคาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด เมื่อราคาสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดสูงต่ำสุดก็จะลงไปก็จะขึ้นไปสูงสุด ลักษณะของการทำราคาของกราฟก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ในหุ้นทุกตัวจะเป็นเช่นนี้นะครับ เมื่อไรก็ตามที่เราเห็นว่าจังหวะที่มันขึ้นไปจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเสร็จ แน่นอนว่าจังหวะถัดมามันต้องลงมาต่ำสุด แต่ว่าในการเดินทางมันจะไม่เดินทางเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ มันก็จะมีการ panic บ้าง มีการขึ้นขึ้นไปบ้าง แล้วก็มีการ panic นิดหน่อย แล้วก็ก่อนที่จะสุดท้ายมันจะไปที่จุดสูงสุดนะครับ ทุกคนครับ แล้วเวลาขาลงนี่ก็มันจะไม่ลงมาทางตรงนะครับ มันจะ sideway ออกด้านข้าง sideway ไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับ แล้วค่อยสวิงกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด นี่คือแนวโน้มและแนวทางในการขึ้นขึ้นลงลงเขานะครับ ถ้าไม่เชื่อยังไงก็ย่อเข้ามาดูนะครับ จะเห็นว่าทำไมถึงราคามันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ มันก็เป็นตามสไตล์ของราคาการขึ้นการลง หุ้นทุกตัวจะเป็นเช่นนี้นะครับ เมื่อลงต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด แต่จังหวะของมันขึ้นขึ้นลงลงแต่ละแนวขึ้นแนวลงนั้นจะแตกต่างกันไปแล้วแต่เจ้าหรือว่าผู้ที่มี power นะครับในการที่เขาจะทำกำไรในแต่ละจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จังหวะพวกนี้นะครับ เราก็ซื้อที่ต่ำสุด แล้วก็ไปรอขายทั้งหมดที่สูงสุด ขายทำไมต้องขายทั้งหมด เพราะว่าจังหวะสุดท้ายเวลาขาลงมาเราก็ไม่ต้องทำกำไรใช่ไหมครับขาลง แล้วเราก็ไปรอเข้าที่มันจังหวะต่ำสุด เข้าทั้งหมดที่ต่ำสุด แล้วก็มาขายทั้งหมดที่สูงสุด มันจะได้กำไรมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จต้องขายทั้งหมด แล้วก็รอให้เข้าที่จังหวะต่ำสุด เมื่อจังหวะต่ำสุดเสร็จต้องกัดฟันทนถือ ให้มันมีกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุด จึงค่อยขายที่จุดสูงสุดช่างอย่างนี้นะครับ เป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็พิจารณาดูแล้วก็ลองนำไปใช้แล้วก็apply ดูนะครับ เพราะว่าเราก็นำมาให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็เห็นกันนะครับว่าในการทำกำไรก็มีอยู่แค่นี้นะครับทำกำไรที่จุดสูงสุด ขายทั้งหมดที่จุดสูงสุดแล้วก็มารอซื้อนะครับเป็นจังหวะที่ ทิ้งเงินให้ว่างๆเอาไว้นะครับเพื่อรอจังหวะต่ำสุดเราค่อยซื้อเข้าไปทั้งหมดเพื่อทำกำไรแล้วก็ทนถือขายเมื่อมันขึ้นไปสูงสุดแค่นั้นเองครับในการทำกำไรนะครับจากจุดนี้นะครับถ้าเราอยากจะทำกำไรถัดไปยืนยันว่าจังหวะขึ้นหรือจังหวะลงแล้วก็ดู time frame week นะครับว่า time frame week ของเขาก็เมื่อขึ้นสูงสุดก็ลงต่ำสุดเมื่อต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดเพราะฉะนั้นจังหวะก็จะ sideway ขึ้นลง sideway ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาที่จุดสูงสุดในราคา 1.5 บาทนี้ในอีกประมาณสัก 4-5 เดือนข้างหน้านะครับนับจากอะไรครับก็นับจาก4แท่งเทียนเป็น1เดือนนะครับ4แท่งเทียนเป็น 1 เดือนนะครับ4แท่งเทียนเป็น 1 เดือนก็ จะเป็นประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7นะครับ7 เดือนนะครับก็จะประมาณปลายปีหน้าปลายปีนี้นะครับถึงต้นปีหน้านะครับราคาก็จะกลับไปที่ 1.5 นะครับสำหรับ FGF นะครับ SGF นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็ดูแนวโน้มก็จังหวะของเขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับราคากับต่างๆก็เข้ามาอยู่ในกรอบจังหวะขาขึ้นนะครับทุกคนครับก็ ดู time frame week แล้วก็มาดู time frame day นะครับเพื่อยืนยันความถูกต้องนะครับเราต้อง คือมันมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการ ที่บ่งบอกราคาขึ้นล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้น ทางถัดจากตรงนี้ไปนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างถึง sideway down ลงมานะครับถ้าเกิดไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้นนะครับ จริงๆต้องใส่ตัว ใส่ moving average เข้ามานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อดูเส้น200วันนะครับเพื่อดูจังหวะเส้น200วันเราก็เปลี่ยนจาก5วันเป็น200วันนะครับเราก็ใส่สีขาวนะครับเพื่อเห็นชัดดูนะครับเพราะว่าเส้น200วันจะเห็นว่ามันมีแรงดึงดูดนะครับเส้น200วันเมื่ออยู่ใกล้ราคาก็จะดูดขึ้นไปเมื่อไม่สามารถดูดหรือว่ามีแรงต้านบริเวณนี้นะครับ ก็จะทำให้ราคานั้นสวิงลงมาก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปแล้วก็พุ่งพ้นนะครับจังหวะจะเป็นเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนในระหว่างนี้มันอาจจะไซด์เวย์อยู่ช่วงนี้ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะพุ่งพ้นผ่านพ้นแนวต้านไปได้นะครับ ราคาก็จะค่อยๆกลับไปที่ 1.5 นะครับในอีก 6-7 เดือนข้างหน้านะครับสำหรับตัว SGF นะครับเอาละครับตัวนี้สรุปจบเรียบร้อยนะครับถัดมานะครับ NWR นะครับก็เป็นจังหวะการทำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของตัว Linear Regression นะครับเมื่อไรก็ตามนะครับที่ราคาย่อตัวลงมาต่ำสุดนะครับมันก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดเมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็พุ่งไปสูงสุดสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดนะครับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุดแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดนะครับจังหวะจะเป็นเช่นนี้เพราะว่าจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเส้น200วันอยู่ตรงนี้ก็คือเมื่อไรก็ตามที่มีราคาเข้ามาใกล้มันก็จะดูดขึ้นไปเมื่อไม่มีแรงต้านก็ผลักราคาดันลงมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะค่อยๆกลับขึ้นไปและสามารถพุ่งพ้น ผ่านเส้น200วันไปได้ถ้าจะผ่านไม่ผ่านเราต้องดูที่ time frame week นะครับว่ามีจังหวะยังไงนะครับ time frame week บอกว่าโอ้มีจังหวะน่าจะขึ้นไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือเขาจะกลับมาที่บริเวณราคาประมาณ 1.3 นะครับ 1.2 1.3 ก็คือราคามันจะดีดกลับขึ้นมาบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นราคา time frame day ที่เห็นเมื่อสักครู่มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่จังหวะของเซตด้วยนะครับ ถ้าตอนนี้เซตอยู่ที่ 1,630 นะครับ ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เซตก็จะ ค่อยๆดีดขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ ราคาตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ เพราะฉะนั้นปลายปีนี้เราจะได้เห็น 1,900 นะครับสำหรับเซตนะครับ 1,900 ถ้าเกิดว่าเซตยังคง sideway แล้วก็ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทุกคนครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มต่างๆ ในช่วงถ้าเกิดท่านจะจ้องทำกำไรจาก NWR นะครับ ก็จังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปชนด้านบนก็คือชน 0.85 นะครับ ท่านก็เก็งกำไรตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.81 นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนวิเคราะห์และพิจารณาตามนะครับ ใช้สติเยอะๆนะครับ อย่าเชื่อใครนะครับ จงเชื่อใจตัวเองว่าเราอ่านทิศทางนั้นถูกต้องจากเครื่องมือต่างๆนะครับ ก็จะมี MACD นะครับ มี volume นะครับ แล้วก็มีทิศทางการเคลื่อนตัวของลักษณะ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นดีนะครับ ก็คือหุ้น sideway up นะครับ เพราะว่า linear regression นั้น sideway up ขึ้นไปนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัว NWR นี้ไว้ใน Favorite นะครับ เนื่องจากว่าราคาเขากลับเคลื่อนเพิ่มขึ้นมา sideway ขึ้นมานะครับ หลังจากนี้ราคาก็จะไปชนตรงนี้นะครับ ก่อนจะดีดลงมานะครับ สวิงลงมาแล้วก็รอรับที่ 0.73.71 นะครับ แล้วก็ราคาก็จะ sideway กลับขึ้นไปทำกำไรอีกรอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราขายทั้งหมด แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราซื้อทั้งหมดนะครับ ซื้อ 10,000นะครับ เราซื้อตรงนี้ที่ 10,000นะครับ แล้วก็กัดฟันทนถือให้มันมีราคาขึ้นไป ให้กับเรา 20,000 30,000 ที่ตรงบริเวณนี้ แล้วเราค่อยขายทั้งหมดตรงบริเวณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 0.88 แล้วเราซื้อที่ 0.73 ก็ทำกำไรจาก 0.73 ขึ้นไป 0.78 นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางนะครับ ถัดมานะครับตัวซูเปอร์นะครับซูเปอร์ก็จากเดิมที่จังหวะ sideway มานานนะครับ เราก็พูดย้ำๆซ้ำๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ราคาต่ำสุดของเขาก็คือ 0.74 ที่ CEO ของบริษัทนั้นซื้อเข้าไป 40 ล้าน volume นะครับ 40 ล้านหุ้นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นจังหวะคือมันสุดท้ายมันขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ยังคง sideway อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ sideway ออกไปนอกกรอบเรื่อยๆนะครับ ชนเส้น2ร้อยวันตรงนี้นะครับ อาจจะไปวิ่งชนแล้วก็ดีดลงมาแล้วก็ sideway ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า MACD นั้นยังคงอยู่เหนือสัญญาณแล้วมี volume เข้านะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้นะครับ ถ้าเราดู time frame week นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จังหวะตรงจุดนี้จะถึงตรงจุดที่ทำกำไรสูงสุดของเขาก็คือบริเวณนี้นะครับ จะต้องพุ่งชนเส้น200วันขึ้นไปทะลุเส้น200วันให้ได้นะครับ แล้วก็มาที่ จุดตรงนี้ในที่สุด เพราะว่าถ้านับ4อาทิตย์เป็น 1 เดือนนะครับ4อาทิตย์เป็น 1 เดือน4อาทิตย์เป็น 1 เดือน น่าจะไปถึงในตัวนี้ก็ประมาณอีก 1 2 3 4 4 เดือนก็ประมาณต้นปีพอดีนะครับก็ปลายปีพอดีนะครับก็น่าจะเป็นเดือนธันวาพอดีนะครับสำหรับซูเปอร์นั้นถ้าเราดูจาก record ย้อนกลับไปหลังๆก็จะเห็นว่าซูเปอร์นั้นจะมีราคาใกล้ๆ 1 บาททุกครั้งไปถ้าถึงสิ้นปีนะครับเราก็จะมีข่าวมาว่าซูเปอร์ทำราคาบวกขึ้นไปอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็จะมี CEO หมายว่า COD นะครับ COD ทางด้านกลุ่มพลังงานสะอาดทางด้าน ทั้งเป็นที่ โซลาร์ฟาร์มหรือโซลาร์ที่ลอยน้ำนะครับในเวียดนามนะครับจะกลับมาเข้ามาอยู่ในกระแสก็ทำให้ราคานั้นดีดกลับขึ้นไปใกล้ๆ 1 บาทนะครับในปลายปีนะครับแล้วก็บอกว่า ซูเปอร์นั้นจะมีมูลค่าในกำไรถัดมาในปลายปีถัดๆไปเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับนะก็เราก็ฟังแนวโน้มอย่างนี้ก็เราก็อนุมานว่ามันเป็นข่าวดีนะครับก็เป็น story ที่ดี เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับที่ราคา เดิมนะครับที่ราคา 1 บาทก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อราคาเซ็ตนั้นขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับเซ็ตก็ถ้าเซ็ตไปที่ 1,900นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,630 นะครับถ้าเซ็ตไปในอีก 5 เดือนข้างหน้านะครับเพราะนั้นแน่นอนสิ่งที่เราต้องดูมันจะมีข้อแม้ว่า 1 ถ้าเกิดราคาจะมาที่ตรงนี้ใกล้ๆ 1 บาทได้ 1 ก็คือเซ็ตจะต้องมีราคาประมาณ 1,900นะครับหรือ 1,700 1,800 ขึ้นไปนะครับในระหว่างที่มัน จะตอบกับโจทย์เดิมๆของมันนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้อง พิจารณาตามจังหวะของราคาเซ็ตด้วยนะครับบางทีมันก็อาจจะไม่มีทางที่จะพุ่งสวนกระแสของเซ็ตไปได้นะครับราคาก็จะย่อตัวลงกลับลงมาแต่ว่าถ้าเกิดเราดูจากตัวนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่สูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันต่ำสุดมันก็ต้องสวิงกลับขึ้นไปที่สูงสุดเพราะนั้นเราก็เป็นจังหวะที่ทำกำไรจากการดูจังหวะต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปที่สูงสุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ต้องทนถือกัดฟันทนถือหน่อยนะครับ บางทีมันก็คือมันขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันมันก็สะท้อนลงมาแค่นั้นเองนะครับใน time frame week ส่วน time frame day เนี่ยมันก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันเพราะเส้น2ร้อยวันนี้เป็นเส้นที่มีความต้านทานนะครับเมื่ออยู่สูงสุดก็จะต้านทานมีแรงต้านทานสวิงให้กลับลงมาด้านล่างนะครับแต่ถ้ามันอยู่ด้านบนก็จะสวิงกลับด้านบนเป็นอย่างดังนี้นะครับถัดมานะครับ DIMET นะครับ DIMET ก็เป็นจังหวะพุ่งขึ้นมาสูงสุดถ้าเกิด เป็นแอดมินก็จะขายเพราะกำไรสูงสุดมันก็คือบริเวณนี้นะครับ แล้วจริงๆก็คือว่า มันยังมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปได้ชนเส้น2ร้อยวันได้นะครับซึ่งเราก็มองดูแล้วเราก็ดูแนวโน้มว่าอย่าทิ้งจังจุดนี้นะครับที่มันจะสามารถขึ้นมาชนเส้น2ร้อยวันเพราะว่าอะไรครับเพราะ MACD ยังคงอยู่เหนือกว่า Signal แล้วมี volume เข้านะครับเพราะฉะนั้น จังหวะนี้นะครับเราก็ต้องทนแล้วก็ต้องทนยอมรับมันให้ได้นะครับ ว่ามันใช้เวลานานในการเคลื่อนตัวนะครับสำหรับตัว DIMET นะครับเดิมทีนั้น DIMET นั้นทางแอดมินก็เคยเข้ามาแล้วตอนที่มันอยู่ที่ 0.1 นะครับ 0.10 0.15 บริเวณนี้นะครับ เดิมทีนะครับมันอยู่แถวๆนี้ ทีนี้พอมาปีนี้มันขึ้นมาถึงราคา 0.49 ก็ถือว่าเป็นสุดยอดปาฏิหาริย์นะครับที่มันสามารถ พยุงตัวเองดีดกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจังหวะถัดไปมันก็ต้องมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 0.6 0.7 ไปได้ในอนาคต เราก็ต้องเข้าไปดูที่ time frame week เป็นตัวยืนยันนะครับว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นมีเส้น2ร้อยวันรองรับอยู่ด้านล่างก็คือมันไม่สามารถที่จะลงมาต่ำได้นะครับ มันจะสวิงกลับขึ้นไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นราคา DIMET นี่ก็คือจังหวะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาอยู่ต่ำสุดเขาก็พุ่งมาสูงสุดเรียบร้อยพอสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุดตรงจุดตรงนี้ก็เป็นจุดให้รับนะครับ พอรับเสร็จเราก็จะเก็งกำไรรอกำไรถือไปให้ถึง 1 บาท ทีนี้เราจะเห็น DIMET 1.2 บาทนะครับในอีกกี่เดือนข้างหน้าครับก็ 4 อาทิตย์เป็น 1 เดือนนะครับ ก็นับไปเลยนะครับ เก็งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ 1 2 3 4 5 6 6 เดือนข้างหน้าก็แปลความหมายได้ว่าประมาณสักกุมภามีนา ของปีหน้านะครับ ราคาของ DIMET จะกลับเข้าไปที่ 1.2 บาทนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับตัว B นะครับ B เป็นจังหวะ อันนี้เป็น time frame week นะครับถ้าเราดูง่ายๆจาก time frame week ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ยืนเหนือเส้น2และวันขึ้นไปที่ราคา 1 บาทกว่าๆได้ในอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามี MACD นั้นก็ใกล้ขึ้นจะไปชนเส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็มีvolume เข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame day ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นก็จะค่อยๆสะท้อนแล้วก็ มีแนวโน้มไปทางขาขึ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนแนวของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ให้เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไป ยังไงก็ต้องผ่านเส้น2ร้อยวันให้ได้นะครับเราก็ค่อยๆติดตามดูนะครับ เพราะตัว B นี้เดิมทีเนี่ยก็ราคาก็ลงมาต่ำที่ 0.30 ทีนี้ราคาจะดีดกลับขึ้นไปที่ 0.60 ตัวนี้ก็เคยเทรดไว้ที่ราคา 1 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันจะต้องย้อนกลับไปที่ 1 บาทได้เช่นกันนะครับสำหรับตัว B นะครับ ถัดมานะครับตัว Grand Grand ก็เป็นจังหวะแนวโน้ม sideway แล้วก็ตอนนี้พยายามจะชน เส้นแนวต้านก็คือเส้น2ร้อยวันนะครับ ถ้าเกิดสามารถทะลุเส้น2ร้อยวันไปได้ราคาก็จะสวิงสวิงสวิงขึ้นไปนะครับ เราก็จะไป ถึงในอนาคตใน 4-5 เดือนข้างหน้านะครับ จุดจบของเขาจุดทำกำไรสูงสุดของเขานั้นก็อยู่ที่จังหวะที่ราคาประมาณสักราคาของ time frame week นะครับ ถ้ามันขึ้นมาสูงสุดมันก็จะมาที่ 2 2 0.25 นะครับ 0.25 แล้วประเด็นก็คือว่าเมื่อมันอยู่ใกล้ๆเส้น2ร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะดีดสวิงขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ ก่อนที่ย่อตัวลงมา ระหว่างนี้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนี้เพื่อเป็นการชักแนว ดึงแนวกลับของตัวเส้น linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดสามารถทำได้ราคาก็จะค่อยๆสวิงตัวกลับขึ้นไปที่ 0.4 0.5 ได้นะครับแต่ล่าสุดนี้ในเดือน 2 เดือนข้างหน้านี้นะราคาจะไปที่ 0.26 นะครับถ้าท่านตั้งใจหรือว่า day trade ที่ต้องการที่ทำกำไรก็มองระยะสั้นๆนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแนวโน้มมันจะเป็นจังหวะ sideway down อย่างนี้ก็ไม่แนะนำว่าให้ถือมันเป็นจังหวะอันตรายนะครับถ้ามัน sideway down เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่าน ไม่ช่ำชองหรือมองเกมไม่ออกท่านก็หันออกไปเล่นหุ้นตัวอื่นก่อนนะครับแต่เราก็ อยากให้ท่านทำความเข้าใจแล้วก็ใช้สติเยอะๆนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับถ้า อย่าหลงรักหุ้น ในทุกตัวนะครับหมายว่ามันก็เหมือนกับ แนวโน้มก็คือไม่มีมิตรและศัตรูถาวรถ้าเราเล่นหุ้นเราต้องเล่นหุ้นในจังหวะ sideway up นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นจังหวะ sideway down เราก็ควรพักเอาไว้ก่อนนะครับหยุดความรักของเราไว้เท่านี้นะครับจากลากันด้วยดีนะครับพักกันไว้สักครู่รอเมื่อไหร่ท่านมีความเข้มแข็งในความรักมีความเข้มแข็งในการเดินทางของราคาเราค่อยมาพบกันอีกครั้งนะครับนี่คือสไตล์ของเรานะครับถัดมาครับ TWZ นะครับ TWZ เป็นจังหวะใดครับ ก็หลังจากที่เขาขึ้นขึ้นลงลงมานานนะครับราคาก็ตอนนี้ก็ลงมาต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันเรียบร้อยนะครับจังหวะถัดมาก็คือต่ำสุดน่าจะรอรับได้ที่ 0.009 นะครับ 0.08 นี่แหละ 0.06 นะครับมาที่จุด 0006 แล้วก็รอซื้อทั้งหมดที่ 0.006 เพื่อราคาจะได้ sideway ชนเส้น2ร้อยวันแล้วก็ลงมาอีกรอบแล้วก็ชนเส้น2ร้อยวันทะลุขึ้นไปนะครับอันนี้เป็น time frame week นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่เขาจะสามารถที่จะทนได้อยู่นี่ก็คืออันนี้ถ้าเราดูจาก time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะนั้นอันนี้1เดือนอันนี้2เดือนอันนี้3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน น่าจะเป็นประมาณ กลางปีหน้านะครับหรือปีใหม่หน้าของชาวไทยก็คือปี 2567 นะครับไอ้66 นะครับเดือนเมษาปี 2566 นะครับสำหรับตัวนี้ราคาของ TWZ ก็จะกลับขึ้นไปที่ 0.13 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงสั้นๆล่ะในระหว่างนี้ราคาจะเป็นอย่างไรบ้างราคาก็ยังจะคง sideway ออกมาเรื่อยๆนะครับก็ sideway ออกมาด้านข้างจนกระทั่งทะลุราคาเส้น2ร้อยวันขึ้นไปเราก็บอกทิศทางประมาณนี้เอาไว้คร่าวๆในตอนนี้ก่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตราคาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพราะนั้นเราก็ต้องเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับถึงจังหวะและราคาต่างๆนะครับว่ามันจะเป็นแนวโน้มใด ส่วนจังหวะใกล้ๆอย่างที่เราเรียนให้ทราบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ด้วยความเคารพและด้วยความหวังดีนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเราก็ให้ท่านพิจารณาด้วยจิตใจของท่านเองนะครับใช้หัวใจของท่านเองใช้ความรู้สึกใช้ความนึกคิดของท่านเองเพื่อวางแผนในการทำกำไรนะครับก็ถ้าเกิดท่านทำกำไรได้แล้วท่านก็อย่าลืมกรุณาสละเงินเล็กๆน้อยๆของท่านสมัครสมาชิกเข้ามานะครับในช anel นี้นะครับเพื่อทำการสะสมนะครับให้กับช anel นะครับเพื่อเป็นทุนในการที่จะเทรดให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็รวบรวมกันต่อไปนะครับตอนนี้ก็มีแค่ประมาณ100ท่านนะครับยังไงเราก็ต้องทนก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยกันต่อไปนะครับฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วมาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ